สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Magic School of Maya Land ของเรานะคะ Magic School of Maya Land ของเรานะคะ ก็คือโรงเรียนสอนเวทมนต์นะคะ ที่จะสอนเวทมนต์ทุกๆท่าน ผ่านทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ สำหรับการเรียนการสอนนั้น ให้ทุกคนสมัครเรียนผ่านทาง Facebook นะคะ เราจะมีการเรียนการสอนทาง Facebook นะคะ เพื่อเป็น communicate เป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะ Facebook ชื่อว่าชนากานต์แก้วใสนะคะ เดี๋ยวจะให้ไว้รายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ติดตามกดติดตามแอดขอเป็นเพื่อนใน Facebook กันไว้นะคะ สำหรับการเรียนการสอนของเรานะคะ อย่างแรกเลยคือแอด Facebook นะคะ ชื่อชนากานต์แก้วใสนะคะ ชนากานต์แก้วใส เดี๋ยวจะให้รายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยที่ได้กลับมาทำโรงเรียนอีกครั้งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่แรกเราเคยทำแล้ว แล้วก็ล้ม ล้ม ล้มโรงเรียนไปเพราะว่าเราไม่ว่างนะคะ แล้วก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ แต่ตอนนี้ว่างแล้วนะคะ ก็สามารถกลับมาสอนได้เหมือนเดิมนะคะ เรายินดีต้อนรับนักเรียนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ ขอรับอายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ขอกำหนดอายุไว้นิดนึงนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีขึ้นไปสามารถสมัครเรียนได้ผ่านทาง Facebook นะคะ ชื่อเฟซว่าชนากานต์แก้วใสนะคะ เข้าไปขอรับแบบฟอร์มสมัครเรียนได้เลยนะคะ ทางเราจะมีการออกบัตรนักเรียนให้นะคะ แล้วก็ออกใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เรียนจบหลักสูตรนะคะ ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมการเรียนการสอนทาง Facebook หรือ Twitter ได้เลยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ Twitter ค่ะ TikTok ค่ะ พูดผิดนะคะ